สวัสดีเจ้า สาวเหนือกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้มากับเมนูต้มอึ่งแม่ไข่ อันนี้อึ่งน้องก็ได้สั่งซื้อมาครึ่งกิโล ก็ได้ประมาณห้าตั๋วนะเจ้า อันนี้เคียงตี้น้องได้เตรียมไว้ น้องก็จะไปต้มเอาเมียกสีขาวๆ เปิ้นออกก่อนนะเจ้า น้องไปดูวิธีทำในกูเกิลกับในยูทูบมานะเจ้า เพราะว่าน้องก็บ่เคยทำ แล้วก็บ่เคยกิ๋นมาก่อน พอดีเห็นปี้ๆ เปิ้นทำคลิปกิ๋นต้มอึ่งกั๋นเยอะ ก็เลยอยากลองกิ๋นผ่อ เพราะว่าบ่เคยกิ๋นต้มอึ่งสักเตื้อนะเจ้า อึ่งแถวบ้านก็จะมีแต่อึ่งยาง อึ่งลายๆ นะเจ้า ส่วนมากเปิ้นจะเอามาทำเป๋นเมนูตำน้ำพริก หรือเอาไปปิ้งกิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าทอดกิ๋นกับข้าวนะเจ้า แต่อึ่งแบบนี้น้องเห็นปี้ๆ เปิ้นทำคลิปกิ๋นกั๋นเยอะ ก็เลยอยากลองกิ๋นผ่อ วันนี้น้องก็มาทำเองกิ๋นเองเลยเจ้า ไข่เปิ้นแบบจุกๆ ไข่นี่ลำขนาดเลยเจ้า ไข่เปิ้นจะออกมันๆ น้องนี่ชอบขนาดเลย ติดใจ๋ขนาด ถ้ามีโอกาสนี่น้องจะทำคลิปกิ๋นมาฝากนะเจ้า ขั้นตอนและวิธีทำอาจจะทำบ่ถูก หรือว่าจะใส่เครื่องอะหยังบ่ครบ ปี้ๆ สามารถแนะนำน้องใต้คลิปได้นะเจ้า เพราะว่าน้องก็เป๋นคนเหนือ ทำอาหารอีสานนี่บ่เป๋นนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นครั้งแรกตี้น้องทำเลยเจ้า พอต้มอึ่งสุกแล้ว น้องก็มาใส่มะนาว แล้วก็ต้นหอม แล้วก็เพิ่มพริกป่นลงไปตวย เพื่อเพิ่มความเผ็ดหื้อกับเมนูนี้นะเจ้า แต่ก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นใส่กั๋นก่อ แต่น้องก็ใส่นะเจ้า แต่น้องว่าลำขนาดเลยเจ้า เมนูต้มอึ่งแม่ไข่นี่เอาไปเป๋นเมนูกับแกล้ม กิ๋นกับน้ำลำไยนี่ลำขนาดเลยเจ้า มาเน่อเจ้า มากิ๋นต้มอึ่งตวยกั๋นเจ้า